สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา present เรื่อง Innovation of Catalytic Technology for Upgrading of Crude Oil in Petroleum Refinery ค่ะ Petroleum Refinery หรือว่ากระบวนการปิโตรเลียมนะคะ ก็จะผลิต light alkene เบนซีนโทลูอีนเอทิลีนเบนซีน แล้วก็ไซลีนนะคะ รวมทั้งพวกจำพวก BTEX นะคะ ค่ะ โครงสร้างทางเคมีของเบนซีน เอทิลีน เบนซีน โทลูอีน ออโทไซลีน เมทาไซลีน แล้วก็พาราไซลีนนะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนพวกนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างทางเคมีของไซลีนอื่นๆค่ะ ค่ะ ในความต้องการของตลาดโลกนะคะchemical product ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะผลิตมาจาก light alkenes แล้วก็ BTEX ค่ะ ซึ่งใน paper ที่เราไปศึกษาหามานะคะ ก็จะใช้ตัว catalyst ค่ะ เพื่อที่จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ yield ของพวก light alkenes แล้วก็พวก BTEX นะคะ เพื่อที่จะได้ให้เปอร์เซ็นต์ yield ที่สูงขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้นำไปผลิตเป็น chemical product อื่น ๆ นะคะ ต่อมาค่ะ เรามารู้จักกระบวนการ Fluid Catalytic Cracking นะคะ กระบวนการนี้นะคะก็จะผลิตแก๊สโซลีนนะคะ ซึ่งผลิตได้มาจากน้ำมันนะคะ ซึ่งจะทำงานร่วมกับ Catalyst นะคะ ในที่นี้ก็คือจะใช้เป็น zeolite ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว zeolite นี้นะคะ ก็จะทำงานร่วมกับ phosphine alkaline earth metals แล้วก็ transition metal นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ yield product ค่ะของพวกโพรพิลีนนะคะ ข้อดีของ zeolite นะคะก็จะเป็นhigh activity นะคะ แล้วก็ high stability ค่ะ โครงสร้างแล้วก็หน้าตาของ zeolite นะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ hydrocracking ค่ะ hydrocracking นะคะก็จะผลิตพวก light saturated hydrocarbon นะคะ ซึ่งกระบวนการ hydrocracking นะคะก็จะประกอบไปด้วย hydrogenation แล้วก็ dehydrogenation ค่ะ ซึ่งทั้งสองhydrogenation และก็ dehydrogenation นะคะ ทั้งสองปฏิกิริยานี้นะคะ ตัว catalyst ค่ะ ก็จะถูกโหลดอยู่บน soil acid ค่ะ แล้วก็ในพวกน้ำมันดิบนะคะ ที่เราขุดขึ้นมาจากใต้ดินหรือว่าใต้ทะเลนะคะ ก็จะมีการปนเปื้อนของพวกซัลเฟอร์ไนโตรเจน แล้วก็metal ค่ะ ซึ่งสามารถถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำมันดิบนะคะ ได้โดยกระบวนการ hydrocracking ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีกระบวนการใหม่นะคะที่จะแนะนำให้รู้จักนะคะก็คือ dealkylation นะคะ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะ จะทำผลิต ขึ้นนะคะ เพื่อรักษาความยาวของสายโซ่และ polycyclic aromatic hydrocarbon ที่ไม่มีกิ่งอัลคิลนะคะ ก็จะถูกแยกออกด้วยการสกัดด้วยตัวทำละลายค่ะ อัลเคนนะคะก็จะถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงดีเซล แล้วก็น้ำมันก๊าซค่ะ ในขณะที่ polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะ จะถูกแปลงเป็นน้ำมันเบนซีน และก็อนุพันธ์ของเบนซีนค่ะ ซึ่งจะทำได้โดย ผ่านการเติมไฮโดรเจน แล้วก็การเปิดวงแหวนค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะแสดงถึงแผนผังการกลั่นปิโตรเลียมทั้งหมดนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ Development History of Catalytic by Aluminosilicate นะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นถึงช่วงยุคนะคะ อย่างเช่นยุค 50 ยุค 60 ยุค 70 แล้วก็ยุค 80 ค่ะ ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ยิวของ Product แต่ละชนิดนะคะ โดย Catalyst นะคะที่เป็น zeolite ค่ะ ต่อมานะคะเป็นปฏิกิริยาค่ะ Hydrocatalytic นะคะก็จะเกิดขึ้นบริเวณกรดบรอนสเตดแล้วก็ลิวอิสของอลูมิโนซิลิเกตค่ะ แต่อัตราการเกิดปฏิกิริยาบนไซต์กรดของบรอนสเตดนั้นจะสูงกว่าบริเวณที่เป็นกรดของลิวอิสไซต์นะคะกรดของบรอนสเตดสามารถเกิดขึ้นได้ดีในส่วนต่อของ ซีโอไลท์ที่ไม่มีรูปร่างนะคะ หรือที่เป็น amorphous แล้วก็บน framework ของซีโอไลท์ค่ะ โครงสร้างพื้นฐานของซีโอไลท์คือซิลิเกตที่เชื่อมแบบ tetrahedral และอะตอมซิลิคอนบางอะตอมนะคะ จะถูกแทนที่ด้วยอะตอมของอลูมิเนียมไตรวาเลนต์นะคะ ประจุลบพื้นที่ ในพื้นที่นะคะจะถูกสร้างขึ้นภายใน ซิลิคอนออกซิเจนแล้วก็อลูมิเนียมค่ะ และก็จะชดเชยด้วยโปรตอนนะคะ เพื่อกระตุ้นไซต์กรดของบรอนสเตดนะคะ อัตราการเกิด ปฏิกิริยาในการแตกตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ก็จะอยู่ในช่วง10 ถึง 10 ยกกำลัง 4 เท่าของอัตราการแตกตัวด้วยความร้อนค่ะ การแตกตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ เนื่องจากปฏิกิริยาของสารไฮโดรคาร์บอนต่างๆ ในน้ำมันนะคะ มีความผันผวนเป็นอย่างมากค่ะ ปฏิกิริยาโดยทั่วไปนะคะก็คือ hydrocracking ของพันธะคาร์บอน คาร์บอนที่เกี่ยวข้องกับการแตกตัวของคาร์บิเนียมไอออนค่ะ ค่ะ แล้วก็โปรตอนนะคะจาก ไซต์ของกรดบรอนสเตดนะคะ สามารถเติมในแอลเคนได้ค่ะ แล้วก็คาร์บอเนียมไอออนนะคะ ก็จะเกิดขึ้นใน สมการที่2-1นะคะ ในขณะที่คาร์บอเนียมไอออนจะเกิดขึ้นจากการเติมโปรตอนลงในแอลคีนนะคะ ในสมการที่2-2ค่ะ นอกจากนี้นะคะคาร์บอเนียมไอออนนะคะยังถูกก่อรูปเกิด ขึ้นโดยการสกัดไฮไดรด์ออกจาก แอลเคนนะคะ เหนือตำแหน่งกรดของลิวอิสนะคะ ในสมการที่2-3ค่ะ ค่ะ แล้วก็ protolytic cracking นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแอลคาเนียมไอออนนะคะ ให้กลายเป็นคาร์บิเนียมไอออนแล้วก็แอลเคนได้ที่สมการ2-4นะคะ และคาร์บอเนียมไอแล้วก็จะได้คาร์บอเนียมไอออน และก็ไดไฮโดรเจนนะคะ ที่สมการ2-5ค่ะ เราก็เพิ่มเติมนะคะ ความเสถียรของคาร์บอเนียมไอออนนะคะ ก็จะ ระดับตติยะมากที่สุดนะคะ แล้วก็รองมาก็เป็น secondary ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็น primary ค่ะ คาร์บอเนียมไอออนที่เกิดขึ้นนะคะ กับการทำปฏิกิริยากับ อัลเคนหรือแอลคีนกับคาร์บอเนียมไอออนไดเอเรนนะคะ คาร์บอเนียมไอออนนะคะทำให้เกิดการแตกตัว isomerization และก็ก่อตัวของ conjugate diene แล้วก็ aromatic ค่ะ ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ การแยกตัวของคาร์บอเนียมไอออนนะคะ หมายถึงการแตกตัวของพันธะ CC bond นะคะ ที่อยู่ในตำแหน่ง beta position นะคะ เพื่อให้ฟอร์มนะคะ ได้อยู่ในรูปของ different carbonium ion แล้วก็ alkene ค่ะ ตามสมการที่2-6ค่ะ
ครับในส่วนของเทคโนโลยีของตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับกระบวนการ hydrocracking นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ปิโตรเลียมขนาดหนักนะครับ ก็จะถูกแปลงเป็น ไฮโดรคาร์บอนขนาดเบานะครับ เหนือตัวเร่งปฏิกิริยาแบบ bifunction สำหรับการ hydrocracking รวมไปถึง hydrogenation และ dehydrogenation นะครับ ในไฮโดรเจนแรงดันสูงที่อุณหภูมิประมาณ 523 เคลวิน ซึ่งระบบตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขจัดสิ่งปนเปื้อนผ่านกระบวนการ desulfurization หรือ denitrogenation ด้วยนะครับ ซึ่งกระบวนการ hydrocracking ที่พัฒนาแล้วนะครับ จะทำให้สามารถผลิต monocyclic aromatic ได้ รวมไปถึงออกเทนที่มี อัตราของแก๊สโซลีนที่สูง รวมไปถึงแอลเคนสำหรับ เชื้อเพลิงดีเซล from LCO นะครับ ซึ่งระบบตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะวางตัวเร่งบน hydrogenation สำหรับการปรับสภาพตัวเร่งนะครับ ก่อนการ hydrocracking นะครับ รวมไปถึงกระบวนการอื่นด้วยนะครับ ที่จะถูกเร่งปฏิกิริยานะครับ ทั้ง hydrogenation denitrogenation แล้วก็ desulfurization นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาแบบ bifunction เนี่ยสำหรับ hydrocracking จะเป็นโลหะนะครับ ก็จะเกิด2กระบวนการหลักก็คือ hydrogenation และ dehydrogenation ซึ่ง catalyst เนี่ยก็จะอยู่บนกรดโลหะนะครับ อย่างเช่น amorphous ของซิลิก้าอลูมินา แล้วก็ ซีโอไลท์นะครับ main function ของโลหะเนี่ยจะทำหน้าที่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ dehydrogenate จากแอลเคนเป็นแอลคีน อีกอันหนึ่งก็คือ hydrogenate ของแอลคีนนะครับ ให้เป็นแอลเคน ส่วน main function ของ acid นะครับก็คือ สร้างคาร์บีเนียมไอออนจากแอลคีนนั่นเองนะครับ ตัวอย่างก็เป็นไปตามแผนภาพนี้นะครับ metal side นะครับก็จะเกิด hydrogenation หรือ dehydrogenation นะครับ ส่วน acid site นะครับ ก็จะสร้างคาร์บิเนียมไอออน จากแอลคีนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ การ hydrogenation หรือว่า dehydrogenation ของโลหะนะครับ ก็จะมี activity ที่แตกต่างกันนะครับ อย่าง noble metal นะครับ ก็จะมี activity สูงกว่า sulfide ของ transition metal แล้วก็จะสูงกว่า sulfide ของ noble metal นะครับ ซึ่งโลหะเหล่านี้นะครับ ก็จะ deactivate นะครับ จากการมีอยู่ของ metal sulfide นะครับ อย่างเช่นนิกเกิลวาเนเดียมหรือว่าเหล็กนะครับ ซึ่งมีอยู่เป็น porphyrin หรือว่า chelate ในน้ำมันดิบนั่นเองนะครับ ซึ่งจะไปขัดขวางการส่งของไฮโดรคาร์บอนที่เป็นวัตถุดิบ ซึ่งจะทำให้มันไปอุดรูพรุนในที่สุดนะครับ ทีนี้ กรด acid กรดโลหะนะครับ ที่เป็น catalyst ก็มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน อย่างเช่น amorphous oxide อย่างซิลิกาอลูมินาที่กล่าวไปถึงแล้วนะครับ กลุ่มนี้ครับก็จะทำหน้าที่เป็น mesophore นะครับ เพื่อแพร่กระจายใน ไฮโดรคาร์บอนหมักหนักได้นะครับ อีกอันหนึ่งคือซีโอไลท์นะครับ ซึ่งจะไปเพิ่ม ผลผลิตของแนฟทาหรือว่าแก๊ส แต่ว่าจะไปลดการกลั่นระดับกลางนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยา 3 ประเภทนะครับที่ได้รับการพัฒนานะครับ ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่สามารถรองรับโลหะที่แตกต่างกันนะครับ ประเภทต่อมาก็คือ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่สามารถละลายน้ำได้ และประเภทสุดท้ายก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ สามารถ ละลายน้ำมันได้ แต่ว่ายังรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับ หน้าที่ของตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ย ที่ต้องการก็คือการ hydrogenation บางส่วนของแนฟทาลีนนะครับ เพื่อนำไป เกิดกระบวนการ hydrocracking ของอนุพันธ์ของเตตาลีนให้ได้เป็นเบนซีน หรือว่าอนุพันธ์ของเบนซีนนั่นเองครับ จากกระบวนการ hydrocracking นะครับ แล้วก็ ACC ก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ความต้องการเชื้อเพลิงลดลงนะครับ แต่ว่ามีความต้องการวัตถุดิบของ พอลิเมอร์เพิ่มขึ้น แล้วก็จำเป็นต้องปรับปรุงผลผลิตนะครับ ก็จะเกิดกระบวนการใหม่ขึ้นมา นั่นคือ dealkylation นะครับ เพื่อให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตามที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก อนุพันธ์ของอะโรมาติกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตามที่เห็นเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะต้องมีการพัฒนากระบวนการ A ถึง E นะครับ ต่อไปนี้ก็คือกระบวนการแรกก็คือการกำจัดสารประกอบที่ มีไนโตรเจน อย่างที่สองก็คือการ dealkylation นะครับของ alkyl polycyclic aromatic hydrocarbon อย่างที่สามก็คือการแยกสารประกอบอะโรมาติกกับแอลเคนออกจากกัน อย่างที่สี่ก็คือการ hydrogenation บางส่วนของแนฟทาลีน แอนทราซีน ฟีแนนซีน แล้วก็ไพรีนเป็นต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการเปิดวงอนุพันธ์ของเตตราลีนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการ โดยสรุป อ่ะ ในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราก็ทราบ กระบวนการ กลั่นน้ำมันการกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับ ก็จะมี 3 กระบวนการด้วยกันนั่นคือ FCC Hydrocracking แล้วก็ Dealkylation นะครับ ซึ่ง โรงกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมนี้นะครับ ก็ยังต้องมีบทบาทสำคัญ แต่ว่าต้องรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับการผลิตสารเคมี นะครับ ซึ่งต้องมีการปรับปรุงกระบวนการกลั่น แบบธรรมดา แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยี ตัวเร่งปฏิกิริยาตามที่ได้กล่าวไปนะครับ สำหรับวันนี้การนำเสนอของพวกเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ